สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ขอนำพาท่านผู้ชมมาชม เจ้าสุดหล่อไถผานสามนะครับ โอ้โหหญ้าพันธุ์เป็นพวกต้นพงนะครับ จำนวนสิบสามไร่นะครับ ยาวๆเลยชายต้นไม้ ก็ดูแล ก็ดูแล้วน่าจะเขาจะทำสวนมะละกอดูประมาณนั้นนะเพราะว่าข้างๆนะเป็นสวนมะละกอ เออก็เข้าดีเนี่ยปน ยังไม่ค่อยงัด ออกมาเป็นเศร้า ทีแรกเขาจะไม่ เอาผานสามนะครับแล้วจะวิ่งล่องเลยโอ้โหชั่วโมง กินท่านเพลินเลยละ เพราะดินนี่ไม่เคย ผ่านการไถมาโอ้โหเป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ยเขาทำไร่อ้อยมั่ง มะม่วงมั่งสารพัดเลย ก็เป็นพื้นที่ของผู้อย่างรู้อะเจ้าเดิมนะครับที่เราเคยนำเสนอไปนะครับที่รื้อป่ายาง ก็ไม่ค่อยมีใครอยากร่วมงานด้วยครับไอ้เจ้าของนาพื้นนี้เขารู้มาก จบด็อกเตอร์ด้วย นี่ยังมีต้นอ้อย หลงเหลืออยู่นะครับเป็นแถวเลยแล้วก็มะม่วง อะไรเขาก็ไม่รู้สารพัดเลยครับ มันจะมีเศษ ต้นพงต้นหญ้านะครับคอยจะหนุนผานอยู่เรื่อย ต้องถอยซ้ำอย่างนี้นะครับ อ่ะจอดแล้วคำสั่ง สั่งทั้งวัน สั่งงานไม่สิ้นสุด แหมมันมันน่าทักเปียะเนาะ อ่าเอาละครับ เราก็เริ่มการไถไปเรื่อยๆ โอ้โห เศษต้นหญ้าอัดฟางแล้วไออัดผานแล้ว อ้าวอยากทำอะไรก็ทำไปนะครับแต่ แต่อย่าให้ลำบากใจ คนทำงานแล้วกัน นี่เศษหญ้าเศษฟางต่างๆก็เริ่มมายัดผานอีกแล้ว แหมจะให้เอาผานเจ็ด ลุยเลยแล้วก็บ่นว่ากินชั่วโมง มีสามคันก็จะให้มาสองคัน บอกสามคันเปลืองชั่วโมง และอีกคันที่สามใส่มาวิ่งเล่นมั้ง อือหือ อยากให้ท่านผู้ชมมาเจอของจริงแท้ๆเลยเนี่ย อ่ะจะปลูกอะไรทำอะไรหกกเมนตีลังกาทำเลยเขาเป็นเจ้าของที่อ่ะ แต่อย่ามาวุ่นวายกับ การทำงานของพวกเราสั่งแล้วก็สั่งเลยจบ บริเวณตรงรถอยู่นะครับมันเป็นคันเก่านะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องพัง แล้วก็ ปรับพื้นที่ให้เรียบนะครับ เนี่ยด้านหน้านี่นะครับ แดงๆแข็งๆนี่จะให้เอาผานเจ็ด ก็บอกว่ามันไม่เข้า แล้วมันจะวิ่งเป็นคันเป็น แนะนำให้ก็หาว่ารู้ดีอีกแต่ใครผ่านไปผ่านมาก็ ขอคำแนะนำเขา ขอคำแนะนำอย่างง้นอย่างนี้ก็หาว่าเขารู้ดีแหมจริงๆเลยเจ้าของนาเจ้าของที่พื้นนี้ เนี่ยครับเห็นคันนี่เดี๋ยวเราจะไถ พังทิ้งแล้วก็จะให้ ผ่านหน้าผ่านไอ้ใบด้านหน้านะครับปรับพื้นที่เกี่ยลงมาทางนี้ ทางท้ายรถมีบ่อนะครับบ่อน้ำ เนี่ยขนาดผานสามยังเข้าแค่นี้แล้วผานเจ็ด โอ้โหเลิกคุยเลย ดินแดงๆแบบนี้แข็งๆ มันมีเศษหญ้าแล้วก็ต้นอ้อยนะครับ แล้วก็ต้นพง โอ้โหจะหนุนผานนะครับทีนี้ก็จะเสียเวลาหน่อย นี่ผานลากมาเต็มๆเลย ไปค่อยๆทำไป โอ้โห เศษหญ้าเศษ อะไรต่ออะไรอุดผาน นั่นนะครับพันอย่างนั้นนะครับ โอ้โหกอง ที่ผานลากไปไปเริ่มเทิมเลย นี่ต้องถอยมาซ้ำแบบนี้นะครับ อาจจะมีการถอยหลังบ่อยนะครับเพราะว่าเศษหญ้ามันไปอุดที่ผานนะครับไปหนุนผาน เห็นกองหน้าเราไอ้กองหญ้าอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เนี่ยจะไปหนุนผาน อ๋อใส่ใบหน้าจะไปช่วยดันหญ้านะครับ เสียเวลาเดินหน้าถอยหลังอยู่กันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ใบหน้าแล้ว ก็ต้องเสียสละพื้นที่บ้างนะครับเอาเศษหญ้าไปกองไว้ ไม่งั้นมันโหพันผ่านเสียเวลา อ่ะจะไปกองตรงไหนก็กองเลย ทางด้านขวามือมันเป็นรางน้ำนะครับสำหรับเขาไว้ระบายน้ำทิ้งเวลาน้ำน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเศษต้นพงนะครับแล้วก็ต้นอ้อย ตรงนี้ไม่เข้าเลย แล้วก็ยังมีตอไม้นะครับที่เขามาปลูกไว้ นี่น่าจะเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหมาปลูกไว้มีตอแล้วด้วย น่าจะเป็นต้นประดู่นะครับดูแล้ว เขามาปลูกไว้แล้วก็ตัด งานยากนะครับวันนี้ ต้องใช้ใบหน้าช่วยดันเศษหญ้าด้วยนะครับ เอาใบด้านหน้าเกี่ยเศษหญ้าไปด้วยแล้วก็ไถไปด้วยนะครับ ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเสียเวลาเดินหน้าถอยหลัง นี่เริ่มหญ้าเริ่มมาพันอีกแล้วมาอุดผาน เอาถอยมา เดี๋ยวใบด้านหน้าเกี่ยนะครับข้างหน้าก็เศษต้นพงต้นอ้อยนะครับ อือหือมีล้อฟรีครับ อ่าเริ่มอุดอีกแล้วครับ เข้าไปยัดในผานอย่างนั้นนะครับ เสร็จไหมเนี่ยสิบสามไร่วันนี้ โอ้โหบริเวณนั้นเลิกคุยเลย เดี๋ยวเอาใบด้านหน้าช่วย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามโมงครึ่งประมาณนะครับ เหลืออีกประมาณสักสองไร่ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำไปหยุดไปนะครับ อากาศร้อนจัดเลย บริเวณหน้าเรานี่เป็นคันเก่านะครับเดี๋ยวก็ต้องใช้ ใบด้านหน้าปราบเอาลงมาทางนี้นะครับ ทางนี้ต่ำกว่าโอ้โหไปศอกเลยก็เฉลี่ยเฉลี่ยเอานะครับจากทางนู้นมาทางนี้ ใช้ใบด้านหน้าเกลี่ยให้เรียบ บางทีเผลออาจจะไม่ใช้ใบด้านหน้าเนี่ยดูแล้วเจ้าของนี่อาจจะให้วิ่งเลยมั้งดูแล้วเนี่ย เพราะว่าเจ้าของเขารู้มากด้วย ไปเรื่อยๆครับ งานไล่ไม่ใช่งานชั่วโมงนะครับ มันมีท่อนะครับเราเว้นไว้ เขาใช้ น้ำในบ่อนู่นนะครับมาลดสวนมะละกอด้านซ้ายมือเรานี่ โอ้โหดกมากมะละกอ ไปไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด บัญชาตรงนี้มีเศษหญ้าเศษฟางเศษอะไรต่างๆนะครับมันหนุนผ่านเนี่ยถอยหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้ครับ เป็นแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว คนขับบอกเอ่อบอกว่ารู้สึกว่าจะคันๆนะครับ เพราะว่ามีเศษฟางเศษอะไรต่ออะไรนะครับจากพื้นนี่ ปลิวขึ้นไป ปะทะตัวปะทะหน้ากัน ร้อนมันธรรมดาแล้วคันอีกต่างหากนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่ามีหมามุ้ยด้วยหรือเปล่า แต่มีเศษใบอ้อยนะครับ แล้วก็ต้นพงต่างๆนี่หญ้าขนก็มี บอกคันตัวแสบเนื้อแสบตัวแสบหน้าหมดแล้วนะ ก็บอกค่อยๆไปเย็นๆค่อยกลับบ้านเพราะยังไงก็เสร็จอยู่แล้ว เป็นอย่างนี้นะครับเช่นเดิมเลย หญ้ามาอัดผาน เป็นก้อนๆแบบนี้ ก็ต้องทนแล้วครับ อ่ะ อีกนิดเดียวใกล้แล้วเสร็จแล้ว ได้กลับบ้านกลับช่องกันเดี๋ยวเย็นมืดค่ำ ไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ